เป็นหนวดหาบรถไซร์เพระาพระวา่าสซไล่คมมันลนหัวกูสีรานหัวรานอยู่แล้วเนะี่ยหัวค่อย จะลมกสักูด้วสวัสดีครับสบายดีทุกคนมาพบกันอีกแล้วกับขวดแดกสเต็กเอง ขวดดกกับอาหารที่บอป็นตาสเตกแต่เหาก็จะแดกเองมันนี้กามาอยู่ในอีพีที่เขาได้หรอวะเข้าไปเบิงเองขี่คันบอกซึ่งว่าเมนูขวดดกของเขาในอีพีนี้บอ้เลยว่าเป็นเมนูที่ว่าประหยัดกินที่สุดเนาะย้อนพญาติโควิดพี่บาเออเฮ็ดให้มวลมนุษย์โลกเขาบอมีเวียกเฮ็ดงานทำแล้วก็บ่มีเงินใส่เงินจ่ายเขาก็เลยเฮ็ด อาหารที่ว่ามันประหยัดที่สุดละก็ตองห้ามันสเต็กได้ซว่ามื้อกี้กะเมนูของเห่าเป็นเมนูที่ว่าเลียบง่ายกินสบายสบายเนาะเ่าเลยว่าขวมกรอบนี่าสุดยอดเลยซึ่งหลายคนกะอาจจะบอกเข้าใจว่าซองขวดแรกของกูเป็นยนงมันเป็นซื้อที่ว่าแป๊กๆนะมันจริงเหมือนกับไม่ได้แป๊กหรอกต่างแต่ว่าเห่าเห็ดในสิ่งที่แตกต่างเท่านั้นเนาะเรื่องการขวาหอาหารคือกันมีลายคนห้ามกูว่าเป็นเนี่ยคือโบเห็ดแนวที่ว่าเป็นตานาแซบเป็นตานักกิน กูม,มักในสิ่งที่แตกต่างกูมักในสิ่งที่คนอื่นโบเห็ดแล้วกูจะตองเห็ดให้มันได้อย่าลืมถ้ามักในตัวตนของกูกดซับให้กูแดแล้วกูจะมาเห็ดคิดบบาบาบอตามสไตล์ที่กูถนัดมาให้สู้ดเดบิงอย่าลืมกดซับเดี๋ยวนี้หักนะ<อ>หักทุกคนนะจ๊ะ เพื่อโบเซียเวลาเฮามาเริ่มแนะนําวัตถุดิบของเฮาเหนก่อนว่ามื้อนี้ขวดแดงของเฮาจะเอาอยัางมาขวาให้ทุกคนได้แสแต๊กกันนี่เลยวัตถุดิบของเหานั่นก็คือใบตอง <laughs> นี่ปิงมาดําตัวนี้โอแม่แต่ว่ามือ้อ้ก็เห่าจะข้อนําเสนอเลยกับเมนูที่กาบอกได้เลยว่าหลยคนอาจจะบ่เคยขวดแดงมาก่อนแต่มื้อนี้ ขัวแดกสเต็กเองเาจะมาเฮ็ดห้ทุกคนได้เบิ่งกันว่าการที่เขาเอาวัตถุดิบตัวนี้มานี่นี่ก็คือกระดูกเป็ดเช่ว่าซีนข้ามันหรือว่าเนื้อข้ามันเห่ากินหมดแล้วเลือดในกระดูกก็เลยว่าลองมาเฮ็ดเมนูขัวแดกลองเบิ่งว่ามันซีสเตกได้หรือบ่ถ้าจะพูว่าเป็นเมนูยังเข้ามาลองขัวแดกแลกกันไปกลับมาพบกันอีกแล้วกับ่องขัวแดงสเต็กเอง อต่อแม่กลับมาพบกันอี่แรวกับชาอบควัเด็กชิเ่เต็กเองมาลานนะครับทุกผู้ชมวันนี้เราก็จะมาทำอะไรยืมะยมะเตงเหรอยืมมะเตงยืมมะเตงครับ เมน,นูขวดแรกสเต็กเอก้องเหาในมื้อนี้กับการจืนกระดูกเพราะว่าเหา่าบ่มียังอีกกินแล้วหลังจากวาโควิดเข้ามาในโลกของมนุษย์เห่าในระยะเวลา6 7เดือนมานี้นะเพื่อ่เสียเวลามื้อนี้เห่าจะมาเฮ็ดเมนูง่ายๆกันเลยกับการจืนกระดูกเป็ดเ้ามันกรอบแล้วเห่าจะมาลองสเต็กกับเบิรว่ามันสิเป็นตาแดงหร,รือเปลาถ้ามแล้วไปไปไปลุยกันเลยมึงจะไปมึงก็ไป <laughs> ลงน้ำมันลงไปเอออันนี้ก็คือน้ำมันพืชทั่วไปตอนนี้เราใช้น้ำมัน้อนเราจะใส่กระดูกเป็ดที่ลงไปมึงเบายี่งกว่าเดิมมึงเบายีาง่งอันนี้คือลงไป <c oughs> อ้าวรอร้าน้ำมันก้องเห่าหมัอนฮอนแล้วเห่าจะมาเริ่มใส่กระดูกเป็ดที่ว่าเห่าหมักเครื่องไว้แล้วซึ่งว่ากระดูกเป็ดน่กาเห่าได้หมักซีอิ้วกับน้ำปลาตอนนี้ซ่งยาง เป็นหนวดหาบราัดไซเพราะว่าไซรลาคมมันลน้นหัวก,กูสี้านเออมาลานอยู่แล้วเนี่ยผ <laughs> มกค่อยๆในระหว่างที่หล่อท่าน้ำมันเฮาวซุปน้ำมันละมุนในระหว่างที่หล่อได้น้ำมันเ่าฮ้อนเ่ามาทอดมักเผ็ดก่อนเพราะว่ามักเผ็ดแห้งนี่เ่าจะเอาไว้หอยหน้าให้ามันตกแตง่งอาหารเะาสวยงามเนาะปย๊บ มาตอนนี้ก็ที่ว่าน้ำมันของเหาก็เริ่มเดือดเริ่มฮอนที่มอหแล้วต่อไปเขาจะเริ่มใส่กระดูกหมากันลงไปแฮร์แฮร์แฮร์แฮรกระดูกแมวแฮรกระดูกลิงแฮ hey, รกระดูกเองเซาหมูเป็ดนรอแฮรกระดูกช้างแฮรกระดูกเป็ดอ่ากระดูกเป็ดก็เขาลงไปเข้ามาเออเอ่ย เดี๋ยวจะให้ทุกคนได้เข้ามาเบิ้งมบนโว่าแต่ดู้เขาเวลามันทอมเราเมันจะเอ้ามา,าเปิดอะไรอ,อธิบายพร้อมกับการเพลทเม,มนูห้าในวัอนี้อันนี้ก็เอเินใช่ไหมเอินขึ้นขึ้นกระดูกเป็ดเทปมีสุปเนื้อได้สิว่าจะเห็นให้เมนูขวดแดกของเราตินตาใช้แท็กในวัอนี้ใช้ยังไงน้ปนฟงไก่ยอน้ำปลาอย่าลืมฝากทุกคนไปกดไลค์กดสับสไพายกดติดตามกดแชร์กดซับเนี้ยก่อนกดสับสไพาย จะเริ่มทุกคนเข้าไปกดซับสะพายซับสะพายผกดซับสไครต์เออมาแล้วเราจะมาพบกันอีกครั้งหนึ่งหลังจากทีว่ากระดุกเป็ดของเห่าพร้อมแดกกันไปเทียบหอยแล้วตอนนี้พักก่อนนะจ๊ะพักจับไอผมด้วย A few moments later เดี๋ยวมึงกิดขี้มา,มมางัว่าปักเนาปังอตอนนี้กันถือว่าอ่ากระดุกจืดกรอบกองเห่ากับกรอบเบื้องสูงคือสิกรอบพิลึกนี่แหละว่าขมห้อมี้ห้อมไรตอนนี้นี่เห่าจะมาลองสแต็กกันเบื้องว่ากระดุกกองเห่านี้จะแดกได้หรือบ่ Ro ถ้าพร้อมแล้วไป ว่ามันจะเป็นตาแรกหรือบอว่ามันจะเป็นตาแรกหรือบอซึ่งว่ากระดูกเป็ดของเห่าในอ e ีพีนี้ก็เห่าได้ไอเดียมาจากการที่เห่าไดไปเป็นเซฟอยู่ประเทศญี่ปุ่นในเวลาระยะ15มื้มือเบแม,มซึ่งว่าเมนูขวแดกของเห่าในื้นนี้ก็เหาได้แหงประดันใจมาจากตอนที่เห่าไปเป็นเซฟขวแดกอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่น <laughs> สมองอ้าตอนนี้ก็ที่ว่าเฮาจะมาลองสแต็กเบิงงกับกระดูกทอดกรอบเนาะกระดูกเป็ดทอดกรอบของเฮาในอีพีนี้ว่ามันซีกรอบแทหรือบมาถ้าพร้อมแล้วฟังเสี่ยงอืม เรื่องอะแล้วก็ฝากไว้สำหรับคนได้ที่ว่าบูมียังครบยังกินกับกระดูกปูตองกับทิมเนาะั้งเต้นนี้ต่อไปเอากินได้ซีนมันก้อนได้เอากระดูกไว้ในตู้เย็นบูมียังกินเอากระดูกมาทอดกรอบแด้ Wow! Uh. <laughs> Your <pal. laughs> โบหักโบยำมาได้นี่เนี่ยอะปะอ่ะอันนี้ที่ว่าเป็นกระดูกข้าเป็ดเนาะเ่ว่าเหาจะมาลองแดงก,กันเมืองมันกัดได้หรือเปล่าอืม เค้าหุ้บเข้ามาเดี๋ยวทุกคนฟังเสี่ยงมามันกรอบสำเนาไม่ทุกคนกินเหมือนนี้คือสิได้ไปอ่าไปดัดเข้ยวมาแล้วอ่ะ เรีว่าเมนูกระดูกเป็ดทอดของเฮาเนี่ยวันนี้กะ,กระ,าานนะกระเที่ยว่าพันเนาะวันนี่กัเห็ดเป็ดคล้องกินลิ้นยำลิ้นเคี้ยวลิ้นเนาะพอเฮ้เคี้ยวมันได้มีแนวเห็ด <c oughs> อากัอีพีนี้กับฟ้าเวียงอันนี้กับเมนูขวเดเนีจะแตกเองของเฮาเนาะวันยังฟ้าให้เอฟซีเดบอโอเคเป็นการฟากที่ว่าดีไล่ สำหรับคลิปนี้ก็ถ้ามักกะ่าลืมกดติดตามกด subscribe ให้ได้กับเมนูขวดแดกแท้เองเะว่าอีพีต่อไปขวดแดกเอาสิเอายังมาฟากอะหล่อถ้าติดตามชมเด้อถ้าว่าหักกันถ้าว่าคิดฮอตกันแส่คลิปมาเด้ตายมึงตีตายแล้วก็ย่างขวดแดกของเราเอาคลิปยังเอาเมนูยังมาเฮ็ดกับสมาร์ทคอมเมนต์กันเข้ามาได้เนาะแล้วพบกันกับอีพีต่อไปสำหรับคลิปนี้ก็ภาพเพียงเท่านี้